อ่านะครับชุดดัดแปลงเครื่องตัดหญ้านะครับ สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับตัวนี้เป็นก้าน สี่หนึ่ง เนาะ ตัวนี้มีแต่ชุดดัดแปลงมีแต่ตัวนี้มานะครับก็จะเป็นประมาณนี้โดยคอนเซ็ปต์นะครับตัวนี้คือ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาทนะครับ อ่าก็จะเป็นชุดนี้มาแล้วก็ทำชุดนี้ให้ใส่จอให้ แล้วก็ทำคันเร่งให้โอเค อ่าวิธีการใช้งานก็ ใช้ทีละสองลูกนะครับแบตเตอรี่ นะครับอ่าแบตเตอรี่ลูกละห้าแอมป์นะครับ ใช้พร้อมกันสองลูกได้เลยนะครับ เพราะว่าเครื่องตัดหญ้าดึงกระแสค่อนข้างสูงครับ รวมกันก็จะเป็น สิบ แอมป์นะครับอ่าอ่าสะพาย สามสิบหกโวลต์สิบแอมป์นะครับมอเตอร์ตัวดำ ตัวนี้อยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับพีคได้แน่นอน หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ ครับ นี่ ครับ นี่ก็เปิดสวิตช์ เปิดสวิตช์ก็จอขึ้นนะครับ จอขึ้นตอนนี้ก็อยู่ที่สี่สิบเอ็ดโวลต์นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าทดสอบหน่อย โอ้โห อือหืออือหือ อือหือ อืม ฟีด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  มีแต่เสียงใบนะครับมีแต่เสียงใบ อันนี้ไม่ค่อยมีเสียง จะมีเสียงดีดของมอเตอร์หน่อยก็คือตอนเร่ง กระตุกกระตุกกระตุก